เตรียมตัวให้พร้อมรับภัยพิบัติ ครูบาอาจารย์ท่านยืนยัน หากเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นจริง ไทยเราจะไม่ตาย เพราะรังสีต่างๆ พุทธศาสนาป้องกันได้ เมืองไทยจะกลายเป็นเศรษฐี ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ จากคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้พูดถึงเรื่องของสงครามโลกที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ท่านว่าสงครามโลกเกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดกับประเทศไทยโดยตรง มันเกิดภายนอกประเทศ นอกเขตของไทย ลูกปืนไม่มาถึงไทย เครื่องบินก็ไม่มาถึงไทย แต่ต้องระวังจรวด เรื่องจรวดนี่มันต้องระวังกันหน่อย เพราะจรวดมันมาจากใต้น้ำ มันยิงทางไกลได้ถ้ามันจะเกิดขึ้นบ้าง ก็เป็นขนาดย่อมๆ ตามจุดต่างๆ เป็นจุดเล็กๆ อาจจะโผล่จุดนี้บ้าง จุดนั้นบ้าง เอาเป็นว่าสงครามโลกไม่มีเรื่องหนักใจในเรื่องของการตายของเรา เรื่องรังสีของวิทยาศาสตร์ รังสีต่างๆไม่ต้องวิตกกังวล ขอยืนยันว่าบุคคลที่นับถือพระพุทธเจ้าจะไม่ตาย เพราะรังสีต่างๆ ตามที่บอกมาแล้วองค์สมเด็จพระประทีปแก้วกล่าวว่า อยากนอกศาสนาจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน จะตายไปฝ่ายละครึ่ง จึงเลิกรากัน ตอนนี้ด้านศาสนาของเขาก็จะมีการหย่อนตัวลงไป เพราะความทุกข์ความโศกเศร้าเสียใจ ความเสียหายเกิดขึ้น ตายไปฝ่ายละครึ่ง นี่ไม่ใช่เล็กน้อยนะ ถ้าสงครามใหญ่เกิดขึ้นจริงๆ ทางพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองขึ้นทั้งนี้เพราะว่าพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองได้ จะมีความอุดมสมบูรณ์ได้ เพราะคนเห็นทุกข์ ในเมื่อคนเห็นทุกข์ ก็ยอมรับนับถือศีลธรรมมากขึ้น เฉพาะอย่างยิ่งนักบวชฝ่ายปฏิบัติ ในช่วงนั้นอาจจะมีพระที่ได้อภิญญา หรือว่านักปฏิบัติที่เป็นฆราวาสที่ได้อภิญญาเกิดขึ้น ถ้ามีนักอภิญญาเกิดขึ้นนี่อันตรายต่างๆจะเกิดขึ้นได้น้อยเต็มที เพราะอาศัยอภิญญาช่วย และนอกจากนั้นความเจริญรุ่งเรืองทางด้านจิตใจของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาก เพราะเราไม่เสียหายมาก เรามีความสุข ในเมื่อเขาเลิกรบกัน เขาก็ขาดเกือบทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหาร การบริโภคเขาก็ขาด เราก็ขายเครื่องมือเครื่องใช้เขาขาด โรงงานประเทศไทยของเราเวลานี้ก็มีมาก เราก็ขาย รวมความว่าทุกอย่างมันก็จะมีแต่ความก้าวหน้า จะมีความร่ำรวย ถ้าถามว่าเขาใช้รัศมีอาวุธเคมี ใช้รังสีต่างๆ ก็ขอตอบยืนยันอีกครั้งว่าเป็นเรื่องเล็กๆ พุทธศาสนาป้องกันได้แน่ อันนี้ขอยืนยัน จะเป็นนิวตรอนนิวเคลียร์ นิวอะไรก็ตามเถอะ ขอยืนยันว่าศาสนาพุทธป้องกันได้แน่ โอวาทธรรมคำสอนโดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง เมื่อพูดถึงมหาวิบัติสงครามโลกครั้งที่สามที่เต็มไปด้วยอาวุธร้ายแรง ระเบิดนิวเคลียร์ทำลายล้าง ชาวโลกควรจะทำอย่างไรเมื่อเกิดภาวะสงคราม แน่นอนไม่พ้นวิกฤตข้าวยากหมากแพง หากมีการเตรียมพร้อม น่าจะอยู่รอดปลอดภัยได้ ไม่ใช่สิ่งที่ก่อให้เกิดความตระหนกกับผู้คน เพราะที่ผ่านมาในต่างประเทศอย่างเช่นสวีเดน เขาก็เคยออกคู่มือเตือนพลเมืองของเขาให้เตรียมพร้อมรับมือกับสงครามมาแล้ว อันดับแรกต้องเตรียมสถานที่หลบภัย กักตุนอาหาร น้ำ ยา เพื่อดำรงชีพให้ยาวนานที่สุด สำหรับวิธีการเตรียมพร้อมรับมือ หากว่าเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ก็เริ่มจากการปลูกพืชกินเอง เนื่องจากหากว่าเกิดสงครามจะเกิดไฟไหม้ น้ำท่วมไปทั่วโลก โดยสต็อกอาหารทั้งในอเมริกาและออสเตรเลียก็จะถูกน้ำพัดพาไป ซึ่งแน่นอนราคาอาหาร น้ำและยารักษาโรคก็จะขึ้นราคาตามมา นอกจากนี้จะเกิดเชื้อโรคแพร่กระจายในอากาศจากฝุ่นของนิวเคลียร์ที่มีขนาดเล็ก ฟุ้งกระจายไปในอากาศไปทั่วโลก อย่างกรณีระเบิดนิวเคลียร์ถล่มในเมืองฮิโรชิมาที่ประเทศญี่ปุ่น ได้กลายเป็นฝุ่นพิษรังสีกระจายไปทั่ว และกระตุ้นน้ำแข็งขั้วโลก เหนือใต้ ละลายซึมสู่ผิวพื้นดินข้างใต้ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ดังนั้นควรเดินเท้าเปล่า บนสนามหญ้า หรือเอาน้ำล้างเท้าเพื่อล้างสารพิษ สิ่งสำคัญที่สุดควรหาแหล่งหลบภัยในต่างจังหวัด หรือเข้าพื้นที่ป่าที่มีแหล่งน้ำ ซึ่งไม่ใช่ในเขตเมืองหลัก เพื่อป้องกันรังสีนิวเคลียร์ อีกทั้งขณะนี้ประเทศไทยประสบปัญหาภัยแล้งขาดน้ำ ซึ่งในอนาคตภัยแล้งจะดำดิ่งเกิดวิกฤตนานไปสามปีควรกินเกลือโพแทสเซียมไอโอไดด์เพื่อให้ระดับไอโอดีนในร่างกายสูง ทำให้การดูดซึมไอโอดีนกัมมันตรังสีจากภายนอกเข้าสู่ร่างกายลดลง หรือใช้แผ่นฟอยล์หรืออลูมิเนียมฟอยล์คลุมหัวป้องกันรังสี และใช้บุปิดรอบห้องให้แน่นหนาเพื่อป้องกันสารกัมมันตรังสี รวมถึงปลูกต้นลิ้นมังกรเพื่อกรองฝุ่นกรองพิษในอากาศผู้เชี่ยวชาญที่ศึกษาด้านระบบสุริยะบอกว่าขณะนี้ระบบสุริยะเคลื่อนที่จากระบบอวกาศผ่านทางช้างเผือกและดวงดาวที่เรียงตัวเกิดพลังงานกำลังเดินทางไปยังจุดกึ่งกลางของโลกข้ามประเทศนอร์เวย์มาแล้วบ่งบอกว่าโลกกำลังปรับสมดุลจะมีคนตายมากขึ้นทำให้ประเทศออสเตรเลียร้อนมากสุดรองลงมาประเทศไทยซึ่งบ่งบอกว่ามีรอยแตกบางอย่างของเปลือกโลกกับจุดศูนย์กลางของเส้นศูนย์สูตรทำให้ขณะนี้ไทยมีอากาศร้อนผิดปกติประมาณ สามสิบสาม องศาแทนที่จะอากาศหนาว ขณะเดียวกันพลังงานจากอวกาศทำให้คลื่นความถี่ของโลกเปลี่ยนแปลง กระทบต่อเลือดและสมองของมนุษย์ ซึ่งมีผลต่ออารมณ์ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม และตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป จะเกิดการระเบิดของดาวฤกษ์หรือซูเปอร์โนวา มีการแผ่รังสีรุนแรงมายังโลก ทำให้ผู้คนปวดหัวโดยไม่ทราบสาเหตุ เกิดอารมณ์ร้อน บ่งบอกว่าโลกปีนี้เริ่มอันตรายและยาวนาน ห้าถึงสิบ ปี เกิดสงครามและโรคระบาด เนื่องจากโอโซนบนชั้นอากาศลดลง ทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรียและฝุ่นอวกาศจากฝนดาวตกที่ผ่านโลก โดย ห้า ข้อที่ควรเตรียมถ้ามีแนวโน้มจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ หนึ่ง เตรียมหลุมหลบภัยใต้ดิน โอกาสรอดเดียวเมื่อเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น คือการหลบไปอยู่ในหลุมหลบภัยใต้ดิน ซึ่งควรเตรียมสะสมเสบียงอาหารไว้ด้วย สอง เตรียมเสบียงอาหารให้พร้อม ควรเตรียมอาหารแห้งที่ให้คาร์โบไฮเดรตสูง เช่น พวกข้าว ถั่วทุกชนิด นมผง น้ำผึ้ง ผลไม้ และผักอบแห้ง สาม น้ำดื่ม แหล่งน้ำจืดบนพื้นโลกจะปนเปื้อนไปด้วยกัมมันตรังสี จึงควรกักตุนน้ำจืดให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ไว้ในที่หลบภัย ปิดให้สนิท เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของสารรังสี สี่ อุปกรณ์ช่วยชีวิต ไม่ควรลืมยารักษาโรค ไฟฉาย เทปกาว ถุงดำ มีด ไฟแช็ก และหน้ากากแก๊สพิษ ห้า ติดตามข่าวสารต่างๆ มีอุปกรณ์ เครื่องมือสื่อสารแบบง่ายๆ เช่น วิทยุสื่อสาร แบตเตอรี่สำรอง เพื่อทำให้สามารถติดตามข่าวสารจากทางการได้ โดยฝุ่นที่ปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีจากระเบิดนั้นสามารถแผ่กระจายไปตามกระแสลมเป็นบริเวณกว้าง สามารถทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารและแหล่งน้ำตามธรรมชาติปนเปื้อนและเป็นพิษต่อผู้ที่บริโภคเข้าไป นำไปสู่อาการต่างๆ ขึ้นกับปริมาณของสารรังสีที่ได้รับไป ตั้งแต่การระคายเคือง อ่อนเพลีย อาเจียน ท้องเสีย ผมร่วง เม็ดโลหิตขาวลดลง เสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง และเสียชีวิตถ้าได้รับเข้าไปมากๆ สำหรับภัยของสารกัมมันตรังสีนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดการระเบิดแค่ไหน ถ้าอยู่เกินรัศมี สามสิบ กิโลเมตร ก็ไม่ต้องกลัวมากจนเกินไป ถ้าอยู่ในรัศมี สามสิบ กิโลเมตร อาจได้รับพิษกัมมันตรังสีเข้มข้นแบบเฉียบพลัน มีอัตราเสียชีวิตประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รอดตายก็จะเป็นโรคมะเร็งได้ ห่างออกไปจากรัศมี สามสิบ กิโลเมตรจากการระเบิด กัมมันตภาพรังสีก็จะลดลงไปตามระยะทางที่ห่างออกไป แต่ก็ยังมีพิษแบบเรื้อรัง ถ้าอยู่ใกล้กับการระเบิด เราอาจเสียชีวิตจากความร้อน เปลวไฟ และแรงระเบิด ทำให้ผิวหนังเนื้อเยื่อ และอวัยวะภายในได้รับรังสี ทำให้ผิวหนังอักเสบ ผิวหนังเน่าเป็นตุ่มน้ำ หรือหากได้รับในปริมาณมาก อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต จากภาวะหัวใจล้มเหลว และระบบประสาทส่วนกลางถูกทำลาย ภายใน ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ